เมื่อเจ้าหัวยุ่งชวนปรสิตไปรับงานแปลกๆแต่ใครจะไปคิดล่ะว่ามันคืองานของบริษัทรับปราบผี ซึ่งหน้าที่ของเจ้าหัวยุ่งและปรสิตคุงคือการสำรวจในบ้านว่ามีผีอยู่จริงหรือไม่งานนี้ปรสิตคุงและหัวยุ่งจะคุ้มกับงานนี้หรือไม่และจะทำสำเร็จหรือเปล่านั้นถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ปรสิตคุงมีงานไม่ให้ทำล่ะ
งานอะไรเนี่ย แน่ ล่าท้าผีอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วปรสิตคุงงานนี้เงินดีโพด
ว่าจะตีการยังไงไปแล้วฉันก็ไม่ไปเด็ดขาดเลย
แต่งานนี้ก็ให้เราตั้ง50,000เลยนะน่าจะซื้อนูเทลล่าได้ตั้งกี่กระปุกเลยลองคิดดูสิ เอาละขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะที่มาช่วยผมในวันนี้ขอแนะนำตัวนะครับผมคือไอแซคหน้าที่ของพวกเราก็คือการหาประเภทของผีและส่งต่อข้อมูลให้ทีมปราบผีนะครับ ระบุประเภทของผีนี่เองงานนี้คงไม่อันตรายใช่ไหมครับคุณไอแซค <laughs> โอ้แน่นอนสิว่าอันตรายแน่เพราะจริงๆแล้วทีมงานผมไม่ได้หายไปไหนแต่เขาตายแล้วต่างหากนะครับ เสียใจด้วยนะครับคุณไอแซคเขาคงตายด้วยอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมล่ะครับเนี่ยโดนผีหักคอตายทั้ง3คนเลยครับ แม่แต่วันนี้แต่2คนมาช่วยนี่รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ
ทีแรกก็คิดว่ามันล่าท้าผีเฉยๆกลับตัวทันไม่ได้จะไหวอยู่
ท่าทางจะไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับมีผมไปด้วยทั้งคนสบายใจหายห่วงได้ ถ้าอย่างนั้นผมจะเริ่มอธิบายอุปกรณ์เลยนะครับ นี่คือเครื่องวัดอุณหภูมิใช้ตรวจจับว่าผีอยู่ห้องไหนในบ้านหลังนั้นนะครับ นี่คือ spirit box ไม่ใช่คุยกับผีนะครับ
คุยกับผีอย่างนั้นเหรอ
และนี่คือเครื่อง EMF ยิ่งมันมีสีมากขึ้นเท่าไหร่นั่นแปลว่าผีอยู่ใกล้คุณมากเท่านั้นนะครับ นี่คือหนังสือไว้สื่อสารผีส่วนนี่คือไม้กางเขนเอาไว้ไล่ผีส่วนนี่คือกล้องวิดีโอเอาไว้ตรวจจับผีนะครับ ไอแซคได้ทีมงานครบหรือยัง ได้เวลาทำงานแล้วนะ ได้แล้วครับหัวหน้าผมกำลังจะไปที่บ้านหลังนั้นเดี๋ยวนี้แหละครับ โอเคทั้งสองคนพร้อมแล้วใช่ไหม
แต่บอกว่าไม่พร้อมได้ไหมอะครับ
ใช่ ไม่ทันแล้วครับพวกคุณต้องมากับผมเดี๋ยวนี้เลย
จริงเหรอ
นี่แง่แก บ้านหลังนี้เหรอครับใช่แล้วล่ะ มีคนฆ่าตัวตายอยู่ในบ้านหลังนี้และดวงวิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิดพอตกกลางคืนดวงวิญญาณก็จะออกมาหลอกหลอนทุกคืนทำให้ลูกค้านอนบ้านหลังนี้ไม่ได้เลยล่ะครับ เราจะต้องมาตรวจให้แน่ใจว่าผีในบ้านหลังนี้เป็นผีประเภทไหนนะครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นฝากทั้งสองคนด้วยนะครับ
ไม่ได้เข้าไปด้วยกันหรอกเหรอ
นั่นนะสิ ผมต้องคอยคุมสถานการณ์จากในรถนะครับยังไงพวกนายสองคนเข้าไปบ้านได้เลยนะ
เริ่มไม่หาแล้วจะไหวอยู่
นั่นนะสิ
อาจริงปรสิตก็ไม่ได้อยากกินนูเทลล่าขนาดนั้นแล้วนะเรากลับกันดีไหมอ่ะ
เอาเป็นว่าเราลองสักตั้งหนึ่งละกันนะปรสิตคุงถ้ามันไม่ work เราก็เผ่นแนบเลยละกัน มืดตื้อตื้อ เราจะเสียสละให้นายเข้าไปก่อนแล้วกันนะปรสิตคุง
อย่าให้เลือกที่ไหนก็เข้าไปก่อนสิจ้าเปิดไฟสิเปิดไฟ
สวิตช์ไฟอยู่ไหนเนี่ย
อย่าให้มันตื้อเลย
เอาละภารกิจต่อไปของนายสองคน พวกนายสองคนต้องหาให้เจอว่าผีสิงสถิตอยู่ในห้องไหนในบ้านหลังนี้นะ รีบหน่อยนะถ้าเกิน5 นาทีน่าจะโดนหักคอได้นะ เย้ ถ้าอย่างนั้นนายเอา EMF ไปแล้วกันนะปรสิตคุง
แล้วไหนเราจะไหวอยู่
เราจะใช้เครื่องจับอุณหภูมิเอาละกันถ้าห้องไหนอุณหภูมิน้อยก็แปลว่าห้องนั้นแหละนะ แต่ถ้าเครื่องของนายดังก็ตัวใครตัวมันละกันนะปรสิตคุง เย้ยไฟดับ นายได้เสียงอะไรไหมปรสิตคุง
ได้ยินสิขึ้นซะเต็มเลยอ่ะ
เย้ย นี่ไม่มีใครอยู่ในบ้านจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่มีแน่นอนครับ แล้วใครทำเพลงวะ
จะไปรู้ไหมเราอ่ะ
นี่ขนาดเพิ่งเข้าบ้านไปนะเนี่ยเริ่มซะแล้วเหรอ เราต้องรีบหาห้องให้เจอเลยนะปรสิตคุงเพราะฉะนั้นเราก็ไปสำรวจข้างในกันเถอะ นี่ห้องครัวสินะเนี่ย เฮ้ยบังอาจให้เรานำซะได้ เปิดไฟก่อนแล้วกันนะ เครื่องเป็นยังไงบ้างปรสิตคุง
ตอนนี้เงียบเลยล่ะ
แปลว่าอาจจะไม่ได้อยู่แถวๆนี้นะสินะ หรือว่าจะเป็นห้องนี้กันนะ เอ๊ะนี่ห้องอะไรกันเนี่ย นี่มาโรงรถนี่นะ ฮะ เมื่อกี้มันอะไรกันแน่เนี่ย ปรสิตคุง
เปิดไฟสักกระจบเรื่องแล้วจะไหวอยู่ว่าแต่ไหนไม่รู้สึกว่าห้องนี้มันหนาวหนาวบางอย่างนั้นเลย
จะว่าไปตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกเย็นจะวาบอยู่แล้วนะ
ไหนลองเครื่องวัดอุณหภูมิขึ้นมาดูเร็วต้องเป็นห้องนี้แน่ๆเลย
ชัดเจน ติดลบเลยล่ะปรสิตคุง
ลงรถหรือลงแช่แข็งมันเนี่ย
โอเคผีที่โรงรถสินะ ขั้นตอนต่อไปให้นายโรยเกลือในห้องนะ โรยเกลือเหรอครับ
โอเคเลยเกิดแล้ว
ดีมาก ต่อไปให้ทุกคนหยิบหนังสือพิสูจน์ผีขึ้นมา หมายถึงเล่มนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วหัวยุ่งวางไว้ตรงนั้นล่ะ
จ้าฮะคุณนายแซค ผีเหยียบเกลือแล้ว
อ๋อเปล่าละเผลอเหยียบเองนะ
เดินดีๆสิเว้ย
เอาล่ะทีนี้ใช้ spirit box เรียกผีออกมาสิ เจ้าเครื่องนี่น่ะเหรอครับ ใช่แล้วล่ะถ้าเกิดว่าผีตอบเครื่องนี้ เราจะได้ระบุประเภทผีได้สักทีหนึ่ง นายคุยทีนะปรสิตคุง
ทำไมต้องเป็นปรสิตด้วยล่ะ
เราสำรวจมาแล้วว่าผีตัวนี้ชื่อว่าเอมม่านะ ลองบอยเขาเขียนหนังสือดูสิ
สวัสดีครับคุณเอ็มบ้า จะช่วยเขียนหนังสือให้เราที่ได้ไหมล่ะครับ
เย้
จ้า
แต่นี่เสียงคนเขียนหนังสือใช่ไหมปรสิตคุง
ชัดเจนเต็มสองลูกกล่องเลย
เย้ เขียนจริงๆแล้วด้วยครับคุณไอแซค มันเหมือนเป็นรูปคนเจอผีแล้ววิ่งหนีเลยนะครับ ว่ายังไงนะ แย่สิเลวร้ายสุดๆเลย หมายความว่ายังไงครับคุณไอแซค แดงแป๊ดเลย ดูเหมือนว่าเราจะไปทำให้เขาโกรธเขาให้แล้วล่ะ ใช่ครับ แล้วตอนนี้ก็ไฟดับแล้วด้วย
เรียบนี้มาขึ้นสีแดงเลยอ่ะ
พวกนายสองคนรีบหาที่ซ่อนเร็ว หาที่ซ่อนก่อนที่ผีจะมาหักคอนายสองคน
หาที่ซ่อน
เย้
หาด้วยสิวะ ประตูล็อกด้วยเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าไว้ออกไปไม่รอกันเลย
นายจะต้องรีบหาที่ซ่อนเดี๋ยวนี้ปรสิตคุง
อย่า ที่ไหนดีล่ะ เนี่ย
รีบเข้ามาดีได้เร็วปรสิตคุง
ไหนไม่ได้ออกไปนอกบ้านอย่างนั้นเหรอ
ยังจะโมถามอีกรีบเข้ามาก่อนเร็ว อย่าส่งเสียงเด็ดขาดเลยนะปรสิตคุง
เข้าใจแล้ว
ดูเหมือนจะไปแล้วแหละปรสิตคุง
ไปแล้วเหรอ
โอเคปลอดภัยปรสิตคุง
โอเค
คุณนายแซคครับ คุณนายแซคได้ยินผมไหม
เงียบเลย
เดี๋ยวว่าท่าไม่ดีเลยแหละปรสิตคุงรีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะพวกเรา
จริงด้วย
นายคิดเหมือนที่เราคิดใช่ไหมปรสิต
ฉันก็คิดเหมือนที่นายคิดเหมือนกันอยู่ไอ้ลุงเนี่ย
โอเคกันนะพบกันนะปรสิต
1
1
2
2
3
3เดี๋ยวก่อนสิพวกเธอไปเอาเงิน50,000กันแล้วเหรอ มือใหม่ก็อย่างนี้แหละนะไม่เหมือนเราหรอกเจอจนชินแล้ว ห้อยหัวแบบนี้ไม่ชินโว้ยรอด้วย